สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันดีๆนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่รักก็จะมานำเสนอประสบการณ์ของพี่รักอีกแล้วนะคะ ก็คือว่าพี่รักเป็นคนชอบใช้จินตนาการนะคะ จินตนาการสู่ความสำเร็จค่ะ วันนี้พี่รักอยากจะบอกว่า พี่รักจำได้ว่าตอนอายุ 19 พี่รักเข้ากรุงเทพอะพี่รักก็ หิ้วกระเป๋านะคะหิ้วกระเป๋าใส่เสื้อผ้าแบบเก่าๆเนาะนึกภาพออกเนาะแล้วก็มีเงินติดตัวไปอยู่ 1,200 ใช่ไหมคะก็ไปอยู่ไปเป็นสาวโรงงานปลากระป๋องไปแล้วห้องพักอะพี่รักจำได้เลยว่าห้องพักที่พี่รักพักก็คือว่าเป็น ห้องเล็กๆประมาณสักน่าจะประมาณ2เมตร2เมตรกว่าแล้วก็ยาวประมาณ4เมตรนะคะ เล็กนะคะแต่พัก4คนนะคะพัก4คนแล้วก็ห้องน้ำรวมใช่ไหมคะสาวโรงงาน พี่รักก็ทำไปสักพักหนึ่ง พี่รักคิดเลยบอกว่าพี่รักเวลาก่อนพี่รักนอนนะพี่รักจะแบบว่าคิดโอ้โหแบบ ต่อไปแล้วฉันจะต้อง อยู่ห้องเช่าแบบที่มีห้องน้ำในตัวนั่นคือฝันแรกของพี่รักคือค่อยๆขยับไปนะคะ ฝันแรกของพี่รักก็คือว่าเนี่ยโอ้โหอยู่ห้อง เล็กๆเนี่ย4คนใช่ไหมคะแล้วก็เข้าห้องน้ำก็ต้องโอ้โหมารอคิวกันพี่รักโอ้โหแบบในวินาทีนั้นนะเราก็ฝันแค่นี้ ฝันขยับฝันมานิดนึงนะคะ ขอเป็นห้องเช่า ห้องเดี่ยวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวในฝันในตอนนั้นใช่ไหมคะพี่รักก็ทำงานไปประมาณสัก น่าจะครึ่งปีนะ ก็มาเช่าห้องอยู่กับเพื่อน2คนแล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวโอ้โหแบบเรารู้สึกดีใจมากเลยโหเราทำฝันของเราได้สำเร็จแล้วนะคะ พออีกสักพักหนึ่งพี่รักก็โอ้ไม่เอาแล้วตรงนี้พี่รักก็ อยากได้ที่ปลูกบ้าน พี่รักก็เอาไงดีอะพี่รักก็คิดแค่อยากได้ที่นะพี่รักก็ไปซื้อที่เก็บตังค์ซื้อที่ก็ฝันต่อมาก็คือเป็น50ตารางวามันก็ได้จริงๆค่ะพี่รักก็ได้ซื้อที่ได้50ตารางวาใช่ไหมคะ พี่รักก็ทำงานอีกพักหนึ่ง มันเล็กไปนะเนี่ยพอมีคนมาเสนอที่ให้72ตารางวาอ่ะพี่รักก็ซื้อพอในช่วงนั้นมันก็เริ่มมีตังค์เนาะเริ่มเก็บตังค์ได้ อ่ะพอซื้อที่72ตารางวาได้พี่รักก็โอ้ตรงนี้มันก็ยังซอยแคบๆเนาะก็ยังไม่พอใจนะคะยังไม่พอใจนะคะช่วงนั้นพี่รักก็มาซื้ออ่ะพอดีเก็บเงินได้อีกสักนิดนึงพี่รักก็ มาซื้อที่ได้อีก ตอนนั้นเท่าไหร่นะเพิ่มอ่ะ112ตารางวา112ตารางวาใช่ไหมคะก็คิดว่าอ่ะตรงนี้แหละบอกกับเราละหมู่บ้านก็ขนาดนี้ก็โอเคใหญ่นะประมาณ100หลังคาเรือนที่พี่รักไปดูนะคะพี่รักก็ซื้อที่เปล่าแล้วก็ลงเสาเข็มละกำลังจะสร้างแล้วนะคะก็ยังไม่ใช่ คือในความรู้สึกของพี่รักบอกตรงนี้ก็ยังไม่ใช่นะมันไกลถนนไปนิดนึงพี่รักก็อ่ะไม่เป็นไรปล่อยวางก่อนก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆทำงานต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อีกประมาณตอนอายุประมาณสัก 33 34 พี่รักก็มาเจอที่แปลงนี้ค่ะ223 ตารางวา พี่รักก็บอกเออตรงนี้แหละใช่แหละแต่เชื่อไหมคะว่าในวินาทีนั้นน่ะที่พี่รักตัดสินใจซื้อตรงนี้น่ะ พี่รักไม่มีเงินสดเลยนะคะพี่รักมีแต่ที่เพราะว่าพี่รักเป็นคนชอบซื้อที่สะสมใช่ไหมคะจาก50 ตารางวา70 ตารางวา112 ตารางวาพี่รักไม่มีเงินสดอยู่ในมือเลยแต่พี่รักพอพี่รักมาดูที่แปลงนี้แล้วเนี่ยบ้านที่พี่รักอยู่ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ เฮ้ยตรงนี้ใช่อ่ะชอบอ่ะ ในวินาทีนั้นอ่ะพี่รักตัดสินใจซื้อที่เลย15 นาทีแต่ในหัวพี่รักอะโอเคเลยพอดีเจ้าของโครงการก็มาคุยกับพี่รักเนาะตรงนี้เลยหัวมุมเนี่ยผมให้คุณเลยนี่เราก็เลยบอกว่าโอเคค่ะเฮียเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาวางมัดจำ ก็ไม่มีใครเชื่อพี่รักนะณเวลานั้นเพราะว่าพี่รักก็แต่งตัวโทรมๆเนาะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์คือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาซื้อที่หลงค่ะหลงไปก็คือว่าไปดู ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นใช่ไหมคะเราก็หลงไปก็มาเจอที่ตรงนี้พี่รักก็ตัดสินใจพี่รักก็บอกว่าเฮ้ยเราทำได้ ตรงนี้แหละที่พี่รักแบบอยากจะบอกทุกคนว่าวินาทีแรกในหัวสมองที่เราบอกว่าทำได้ให้ทำเลยค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณผ่านไปได้แน่นอนให้เชื่อเขาเรียกอะไรอะ เซนส์ตัวเองความรู้สึกตัวเอง พอวันรุ่งขึ้นพี่รักก็เอาเงิน 20,000 มาวางที่ใช่ไหมคะแต่ตอนที่พี่รักวางมัดจำนะพี่รักคิดว่าพี่รักทำได้แล้วมันก็ทำได้จริงๆก็คือว่าพี่รักก็ทยอยพี่รักทยอยจ่ายเป็นงวดใช่ไหมตอนนั้นพี่รักก็เริ่มดีลงานกับต่างประเทศได้นะคะพี่รักก็จ่ายทีละ 300,000 500,000 600,000 200,000 มันทั้งหมด4.5 ล้าน 4.6 ล้านนะคะ พอล้านสุดท้ายไม่ไหวค่ะไม่ไหวพี่รักก็บอกโหเฮียไม่ไหวแล้วขอกู้ค่ะก็เลยกู้แบงค์แค่ล้านเดียวแต่แบงค์ก็ปล่อยเพราะว่าหลักทรัพย์เราเยอะใช่ไหมคะอันนี้พี่รักอยากจะบอกว่า ให้เรามีความฝันค่ะมีความฝันคือเวลาก่อนที่จะหลับเนี่ยให้มีความฝันคิดแบบเหมือนจินตนาการถึงสิ่งดีๆค่ะเพราะว่ามันก็จะแบบว่า เราคิดยังไงมันก็ได้อย่างนั้นอันนี้พี่รักเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะแล้วมันก็ได้อย่างนั้นจริงๆค่ะเราคิดดีเราก็ได้ดีเราทำดีเราก็ได้ดีใช่ไหมคะแล้วพอก่อนนอนเนี่ยพี่รักชอบคิดบางคนก็แบบว่าคือพี่รักไม่สามารถพูดให้ใครฟังได้เพราะณเวลานั้นเนี่ย มันเหมือนความเพ้อฝันของเด็กคนหนึ่งเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่รักก็อายเขาก็คือว่าช่วงนั้นไม่กล้าคิดเพราะอะไรอะคือเรายังซื้อไข่ทีละคู่ซื้อหมูทีละขีดซื้อข้าวทีละลิตรพี่รักจำได้แล้วเราจะมาฝันมาซื้อบ้านแบบขนาดนี้พี่รักไม่กล้าฝันค่ะพี่รักก็เลยค่อยๆค่อยๆเติมฝันให้กับตัวเองอะจากห้องเช่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะนอน4คนห้องน้ำรวม มาเป็น ห้องเช่าเดี่ยวห้องน้ำในตัวอยู่กัน2คนมันก็สบายแล้วแล้วก็ค่อยๆมาเป็นที่ดิน50ตารางวา70ตารางวา112ตารางวาแล้วก็เป็นณปัจจุบันนี้ค่ะพี่รักก็เลยอยากจะบอกว่า ก่อนที่จะนอนน่ะแล้วก็ตื่นเช้ามาน่ะให้ทุกคนคิดแต่เรื่องดีๆนะคะเพราะเป็นเวลาที่แบบว่าเรากำลังแบบสบายๆผ่อนคลายใช่ไหมคะมันจะเป็นที่แบบอารมณ์ที่แบบสบายๆพออารมณ์เราสบายๆเนี่ยข้างนอกมันก็จะสบายใช่ไหมคะพี่รักจะดูอารมณ์ของตัวเองตลอดเลยถ้าช่วงเนี้ยพี่รักอารมณ์ดีพี่รักก็จะ ฉันจะไปตรงไหนนะคือแบบคิดแต่เรื่องดีๆคิดบวกเขาไว้เสมอตรงนี้แหละคือข้อดีของพี่รักคือพี่รักก็เลยคิดว่าจากเด็กที่แบบว่า คือพี่รักจะเอาข้อดีข้อเสียของตัวเองมาทำให้เกิดเป็นข้อดีอย่างเช่นพี่รักไม่มีปริญญาใช่ไหมคะพี่รักก็จะบอกข้อดีของคนไม่มีปริญญานะก็คือว่า มันจะแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนอะโอเคค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะขอโทษค่ะคือมันก็กลายเป็นแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนใครๆก็เมตตาผู้ใหญ่ก็ให้งานแล้วก็คือหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรวมทั้งแบบที่พี่รักก็เคยแบบดูแลคนมาเยอะแล้วก็ที่สำคัญพี่รักก็อย่างคลิปที่แล้วใช่ไหมคะพี่รักก็จะพูดถึงเรื่องการกตัญญูต่อบุคคลรอบข้างแล้วก็บุพการีของเราใช่ไหมคะนั่นแหละคือสำคัญค่ะมันก็เป็นแรงผลักดันที่แบบว่าจะให้เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะนะคะแล้วคือพี่รักแบบอยากให้เติมฝันทุกวันน่ะคือค่อยๆเติมฝันค่อยๆเติมฝันใช่ถูกต้องพี่รักก็ไม่กล้าคิดใหญ่แต่ว่าเราค่อยๆคิดค่ะตามอายุใช่ไหมคะขอให้ความฝันเราเพิ่มขึ้นอย่าลดลงนะคะ พี่รักเชื่อว่าหลายคนน่ะก็คือน่าจะได้เขาเรียกอะไรอะฟังพี่รักแล้วเนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็คือเป็นข้อคิดไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็วันนี้พี่รักก็มีความสุขที่ได้มานั่งแบ่งปันแชร์ประสบการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็พบกันทุกวันนะคะในช่อง Infinity 8998 นะคะสวัสดีค่ะ